อบเสร็จแล้วเราก็ กระจายนะคะ ผึ่งเอาไว้ให้เย็นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะพามาทำเมนู คุกกี้คริสต์มาสค่ะ น่ารักน่ารักนะคะ วันนี้มาเยอะนิดนึง หัวเยอะหน่อยนะ แล้วก็คุกกี้ก็รูปแบบนะคะ ก็เยอะเหมือนกัน วิธีทำนะคะก็ไม่ยากค่ะ ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมของตัวคุกกี้เนยสดนะคะ ก็มีไข่ไก่ค่ะ เบกกิ้งโซดา นมข้นจืด กลิ่นวานิลา แป้งอเนกประสงค์ เนยเค็ม น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันก่อนเลยค่ะ แป้งแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ ร่อน1ครั้งรวมกันค่ะ ใส่เนยนะคะ ลงในชามผสมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ตีสปีดกลางๆนะคะ ให้พอเข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราปาดอ่างช่วยนิดนึงจ้ะ พอเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราใส่ไข่ลงไปค่ะ ตามด้วยวานิลาค่ะ เดี๋ยวเราพักปาดอ่างแป๊บนึงค่ะ พอเนื้อเนียนแล้วก็ขึ้นฟูนะคะ เราจะใส่แป้งลงไปค่ะ ใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ หรือใคร กลัวจะไม่เข้ากันดีก็ใส่แบ่งใส่2รอบก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยคลุก ส่วนผสมมันจะได้ไม่ฟุ้งมากนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเลย พอตีไปแป๊บหนึ่งเราใส่นมข้นจืดลงไปนะคะ ตีไปแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องตีนานค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการขั้นตอนผสมแป้งค่ะ เราก็เอาใส่พลาสติกแรปนะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อให้ มันอยู่ตัวนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นพิมพ์ประเภทพิมพ์บีบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพิมพ์เป็นกด ต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเนยมันมีความเหลวอย่างเงี้ย เราต้องนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้เซ็ตตัวก่อนนะคะ สักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ช่องธรรมดาค่ะ เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เตรียมแป้งอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็เตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นแบบ อะไร คริสต์มาส ไม้นวดแป้งนะคะ เราก็จะเอาแป้งนี้นะคะโรย นี่มันจะยังไม่แข็งมากเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ยังนิ่มๆอยู่ ด้านนี้แข็งนิดนึง เดี๋ยวทำทีละครึ่ง แต่อีกครึ่งเดี๋ยวไปแช่ฟิต แช่ ตู้เย็นแป๊บนึงนะคะ ทาแป้งที่ไม้นวดด้วยนะคะ เราจะทำเป็นแผ่นบางๆ สักประมาณ 4 มิล 4-5 มิลนะคะ ประมาณนี้ เราเอาพิมพ์นะคะ จุ่มแป้งด้วยเช่นกันนะคะ คลุกแป้งให้แป้ง เคลือบไว้นิดนึง พิมพ์กระดิ่ง กระดิ่งกับระฆังเนาะ คล้ายๆกัน หรือใครจะทำเป็นแบบว่าพิมพ์อย่างอื่นก็ได้นะคะ รูปแบบอื่นตามชอบเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ เราเอาออก ถ้าใครมีพิมพ์เยอะก็ กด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 ไปทั่วได้เลย นี่เราตักใส่ถาดเลยได้นะคะ นำคุกกี้เข้าเตาเลยค่ะ ใช้ไฟ 180 องศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ แล้วก็ไม่เปิดพัดลมค่ะ ประมาณ 10-20 นาทีนะคะ มันอยู่ที่ขนาดที่ของคุกกี้ด้วยนะคะ ว่าจะแบบใหญ่กลางเล็กหรือว่าขนาดไหน คือแบบว่าต้องดูสังเกตดูสีนะคะ แล้วก็ นอกจากดูสีแล้วก็ดูว่าคุกกี้เรากรอบแล้วก็สุกดีไหมนะคะ ใช้เวลาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ความแรงของเตาอบของแต่ละบ้านด้วยเนาะ มันจะไม่เท่ากันนะคะ ต้องรู้ใจเตาของเราด้วย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ อบเสร็จแล้วเราก็กระจายนะคะ ผึ่งเอาไว้ให้เย็นเลยค่ะ สีมันจะอาจจะไม่ค่อยเท่ากันนิดนึง ต้องคอยสลับถาด เตาที่บ้านไม่ค่อยไอ้นี้ด้วยค่ะ ความร้อนในเตาไม่ค่อยไอ้นี้ ไฟไม่เท่ากัน ค่ะ เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นเลยค่ะ วิธีทำ royal icing นะคะ เชิญรับชม EP ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ